กิ่งตอนนะครับ นี่ครับเป็นกิ่งตอนมะม่วงนะครับ นี่นะครับ ตอนไว้สามกิ่งนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ตอนไว้ประมาณ สี่ห้าวันได้ครับ ยังไม่มี ผมมาตอนอยู่ ข้างบนนะครับ นี่ ตอนข้างบนนะครับเนี่ย นี่ครับปีน ปีนขึ้นมาตอนนะครับ เกาะเสา เกาะเสาไว้นะครับ นี่นะครับ ตอนข้างบน ก็แค่นี้นะครับ กิ่งตอนมะม่วง เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูกิ่งตอนชูรสนะครับ ก็คือต้นนี้นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นกิ่งตอนต้นนั้นนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ เอาไว้คลิปหน้าเจอกันนะครับ นี่พามาดูกิ่งตอนมะม่วงนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ